สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกหอมแบ่งบนโต๊ะปลูกแห่งนี้ นะครับโต๊ะปลูกแห่งนี้ สำหรับหอมแบ่งถาดนี้นะครับผมไปซื้อเข้ามา ซื้อมาจากร้านเพาะกล้าผัก ก็ถาดนี้ตกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเรามีถาดเก่า ถาดที่เราเคยซื้อ ผักมาปลูกเนี่ยเราไปไปแลกเขา ถาดนี้ก็จะมีมูลค่ายี่สิบบาท นะครับ อันนี้ผมก็ไปแลกเขาสามถาด เอาไปแลกสามถาดอันนี้ก็ตกอยู่หกสิบบาท ก็จ่ายเงินเพิ่มไปอีกหกสิบบาทนะครับ ก็ ถาดเก่าที่เราซื้อผักอะไรมาก็อย่าไปทิ้งนะท่านผู้ชม นะครับเวลาเราไปซื้อผักมาปลูก ครั้งต่อไปก็ เอาไปแลกกับแม่ค้าเขาไปแลกกับเจ้าของฟาร์มเขานะครับวันนี้ก็ จะเอาหอมแบ่งมาปลูกไว้ตรงนี้ นะไว้เก็บกินในบ้าน ก็จะปลูกเยอะนิดนึง นะครับเพราะว่า หอมแบ่งเนี่ยเวลา เราถอนไปกินนะเราก็จะถอนทั้งหมด นะถอนทั้งต้น นะเราบางบางท่านก็จะตัดเฉพาะใบก็ให้มันแตกใหม่อีกนะแบบนั้นก็ได้ แต่ผมนี่ชอบถอน ถอนว่าเราจะได้กินหัวหอมแบ่งไปด้วยนะครับกินใบไปด้วยกินหัวไปด้วยนะครับ สำหรับต้นปลูกนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้หว่านพวกผักขม ตอนนี้กำลังงอกอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็จะเอานี่ปลูก แซมลงไป เดี๋ยวผักขมมันโตขึ้นมาพอที่เราจะถอนเอาไป ทำอาหารได้มันก็จะเหลือ หอมแบ่งให้เรานะครับ ก็พี่น้องเราก็ เวลาต้องการที่จะปลูกเนาะก็ไปขอซื้อเขา เราไม่ต้องการเยอะแบบนี้ก็ขอซื้อ อ่า เขาเรียกว่าเป็นต้นเนาะเป็นต้นแบบเนี้ย เขาจะขายต้นอยู่สองบาทสองบาทหรือสามบาทนี่แหละ นะครับหรือว่าเราจะซื้อครึ่งแผงเขาก็ขาย เขาก็ตั้งใจมาตัดแผงให้เราครึ่งหนึ่ง นะเราก็มาปลูกในกระถางปลูกอะไร ในบ้านของเรานะครับปลูก พื้นที่ที่มันไม่เยอะ ก็สามารถที่จะ ขอแบ่งเขาได้นะครับแบ่งเขาได้ ผมนี่เหมามาทั้งถาดเลยนะครับเหมามาทั้งถาด ยกถาดมาเลยนะครับ ปลูกแบบนี้ก็ท่านผู้ชมไม่ยุ่งยากอะไรครับ นะแปลงของผมมันดินมันร่วนซุยอยู่แล้ว นะมันร่วนซุยแล้วก็แค่ เจาะหลุมแล้วก็ เอาหอมแบ่งปลูกเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีพวก มูลไส้เดือนมีปุ๋ยมีอะไรเยอะอยู่แล้วครับในนี้ นะครับปลูกแซมไปกับ ผักขมนี่แหละ มีพื้นที่ไม่เยอะก็ ปลูกในกระถางก็ได้ครับท่านผู้ชม ปลูกในกระบะกระถางเนาะ ไอ้พวกหอมแบ่งพวกผักชี ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ผักแพรวอะไรพวกนี้มันต้องมีในบ้านเรา นะครับกะเพราอะไรพวกนี้ นะครับมันต้องมีในบ้าน มันต้อง มีประจำบ้าน นะครับ เกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับพี่น้องครับ ก็ควรหาพวก ผักที่อยู่เราต้องใช้ในครัวเรือน ที่เราต้องประกอบอาหารทุกวัน เอามาปลูกไว้นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เนาะ มีกะเพรา โหระพา ยี่หร่า แมงลัก นะครับหอมแบ่งหอมแดงอะไรก็แล้วแต่ นะหอม พริกมะเขือ สะระแหน่ นะครับอันนี้พวกนี้มันต้องมีไว้นะครับ มีไว้ในครัวเรือนเราตะไคร้อะไรพวกนี้ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยก็เอามีไว้มีกินในครัวเรือน นะเราไม่ต้องไป หาซื้อหรือไปเดินขอบ้านเขา นะครับ ทำไปทีละน้อยทีละน้อยก็ท่านผู้ชม นะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรมือใหม่ เอฟ ซี ของผมเนาะ ค่อยๆทำไปครับอันไหนที่มันยังไม่สำเร็จก็พยายาม นะครับปลูกผักอะไรก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายผมทำให้ดู หลายคลิปแล้วท่านผู้ชม นะทำให้ดูแบบง่ายๆ นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากทำให้พี่น้องดูหลายคลิปไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักด้วยเมล็ด นะปลูกเมล็ดแต่ก็ยาวไปเลยเป็นต้นโตเลย นะปลูกในกระถางปลูกในกระบะ ปลูกในถุงพลาสติกก็ยังมี ก็อยากให้พี่น้องได้ อ่าได้ฝึกได้ทำกันแล้วก็ เราจะได้มีผักที่ สะอาดปลอดภัยไว้กินไว้ทานในบ้านเรา ที่สำคัญนะมันเกิดความภูมิใจครับ เกิดความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำ แล้วก็ผลผลิตที่มันออกมา ถ้าไม่มีพวกกล้าหอมแบ่งนี่ท่านผู้ชมก็สามารถหาพวก หอมแดงหอมแขก หอมหัวใหญ่นะครับเอาปลูก เดี๋ยวในโอกาสต่อไปผมจะแนะนำในเรื่องของการ ปลูกพวกหอมแขกหอมแดงหอมหัวใหญ่เนาะ แต่ก็จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับอีกในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอเอา หอมแบ่งลงก่อน แล้วก็เอาลงเอาลงก่อน เนี่ยท่านผู้ชมครับเวลาเขาเพาะให้เรามากล้าหอมแบ่งครับเวลาเขาเพาะให้เรามามันจะเป็นกระจุกนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเพาะจากเมล็ด ถ้าเรามีน้อยเราสามารถแยก แบ่งครึ่งแบบนี้ปลูกก็ได้ นะแบ่งครึ่งนี้ก็ได้ แต่ของผมที่ปลูกเนี่ยผมไม่แบ่งอะผมปลูกทั้งกระจุกเลย ปลูกทั้งชุดของมัน เอาไว้มันโตมาก็ว่ากันอีกทีเพราะว่าเราโตมาเราจะได้เก็บกิน นะถ้าเรามีกล้าไม่มากเราก็จะแยกปลูกแบบนี้ได้